สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ คลิปนี้เราก็อยู่กับเกม Stick War Saga กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาสรุป patch ปรับ balance กันดีกว่านะฮะว่ามีอะไรบ้างนะ ซึ่งก็ห่างหายกันไปนานนะสรุปอัปเดตปรับสมดุลในครั้งนี้นะซึ่งจากคลิปล่าสุดที่ปรับสมดุลก็คือผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนใช่ไหมวันนี้ก็มีอัปเดตปรับสมดุลอีกแล้วนะฮะก็รอบนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะปรับใหญ่อยู่นะ ไม่ได้ปรับน้อยๆเหมือนรอบก่อนเนาะ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนะ ตอนนี้ผมก็ได้โพสต์ไปในชุมชนแล้วที่ถ้าใครอยากอ่านนะฮะ ก็สามารถไปอ่านได้นะฮะ แต่ถ้าใครไม่อยากอ่านอยากฟังผมก็ มาดูกันดีกว่านะฮะว่าจะมีอะไรกันบ้างนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ Let's go โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่การปรับยูนิตกันก่อนนะฮะ ที่ไม่ใช่การ buff หรือ nerf นะฮะ ข้อแรกนะฮะ ก็จะเป็น Toxic Death นะ ถามว่า Toxic Death โดนปรับอะไรนะฮะ ก็จะเป็นการเพิ่มแอนิเมชันการขว้างพวกของเน่าๆอะไรแบบนี้นะฮะ ให้มันดูแบบคล้ายๆกับอาร์ชิดอนนะฮะ ทำให้แบบแอนิเมชันถ้าใครสังเกตที่เล่น Toxic Death มันจะดูแปลกๆไปใช่ไหม ใช่เขาปรับแบบทำแอนิเมชันใหม่ให้มันคล้ายอาชิดอนมากขึ้นนะฮะ ซึ่งจริงๆมันมีข้อเสียด้วยนะที่ต่างชาติเขาสังเกตมาคือระยะเวลาในการยิงค่อนข้างที่จะนานมาก คือกว่าจะยิงกว่าจะแบบง้างนะฮะ ก็คือแบบเหมือนโดน nerf ไปในตัวอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วล่ะเดี๋ยวนี้ โอเค ต่อมาก็จะเป็นการปรับ Single Bear นะฮะ ที่ทำการแก้ bug บางครั้งที่แปลงร่างแล้วไม่โดนโจมตีอะไรแบบนี้นะฮะ ก็จะมีการแก้ bug กันไป ต่อมาอาร์เทยอสนะฮะ จะมีการจำกัดการเกิดไม่เกิน หก ครั้งต่อเกมนะ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ไปทดสอบมานะฮะ แต่ว่าเห็น Official เขาลงไว้นะฮะว่าจำกัดการเกิดของอาร์เทยอสหกครั้งต่อเกม ซึ่งถ้ามันเป็นจริงก็คือข้อเสียเลยคือคุณต้องพิจารณาแล้วนะฮะว่าคุณจะยอมเอาอาร์เทยอสไปตายไหม เพราะว่าถ้าไม่เอาอาร์เทยอสไปตายก็คือคุณก็จะไม่ได้ stack stack passive respawn นั่นเองนะฮะ คือ อาร์เทยอสปัจจุบันคือเลือดมันค่อนข้างน้อย damage ก็ค่อนข้างเบาในช่วงต้นเกมอยู่แล้วเนาะพอมาจำกัดแบบนี้ ซึ่งถามว่าทำไมเขาต้องจำกัดนะ คือก็อย่างที่บอกว่าถ้าอาร์เทยอสตายใช่ไหม มันก็จะมีคิกกี้มารับแล้วก็กลับฐานแล้วมันก็จะแบบฟื้นกลับมาเร็วกว่าแม่ทัพตัวอื่นๆใช่ไหม อันนี้คือพอปรับมาแล้วคุณก็ต้องแบบพิจารณาตัวเองแล้วนะว่า คุณจะยอมแลกอาร์เทยอสตายเลยดีไหมนะฮะ โอเค ในส่วนของการปรับยูนิตก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูที่ skill และการ buff nerf กันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะฮะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ อย่างแรกนะก็จะเป็นโมโลไคนะฮะ โมโลไคตอนนี้จะมีการ buff นะโดยการลด cooldown skill ทุกอัน ห้า วินาทีนะฮะ ดังนั้น skill Dead Leap แล้วก็ skill Hell Fist นะฮะ จาก สามสิบ วิก็จะเหลือแค่ ยี่สิบห้า วิ skill Leap จาก ยี่สิบ วิก็จะเหลือแค่ห้าเหลือแค่ สิบห้า วินั่นเองนะฮะ ก็จะทำให้ ข้อดีเลยคือจะทำให้ skill ของ โมโลไคมันถี่ขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเราอัพ Template level สองนะโอ้โหบอกเลยว่า skill นี่คือแบบมาไวมากๆเลยนะฮะคือผมลองสังเกตแล้วอย่าง skill Leap คือถ้าลองไปคำนวณดูแล้วนะคือแปดวิอ่ะแปดวิคุณได้แบบดึงหัวเขาแน่ๆอะไรประมาณนั้นนะฮะต่อมาก็จะเป็น Single Ward นะฮะ Single Ward โดน buff ในเรื่องของ เอช พี นะฮะจากปกติที่มี เอช พี อยู่ที่ ห้าสิบห้า ก็จะเพิ่มเป็น หกสิบ ทำให้ ตอนนี้ก็คือ Single Ward จะอึดขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังตายง่ายอยู่ดีนะฮะ ก็มันเป็นตัวที่เน้นต้นเกมเนาะไม่ได้อะไรมากประมาณนั้นนะฮะ ต่อมาก็จะมีการ ปรับในส่วนของ Castle Archer นะซึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ Castle Archer ตัวนี้นะฮะจะเป็น Castle Archidon ที่น่าจะหมายถึงตัวที่เราเอา unit กลับเข้าบ้านแล้วจะมี Castle Archer ออกมาใช่ไหม อันนั้นจะมีการปรับ damage ทำให้แบบ มัน ข้อดีคือศัตรูจะเข้ามาตีง่ายขึ้นนะฮะแต่ข้อเสียก็คือการป้องกันเราจะเบาลงนั่นเองนะฮะก็อาจจะมีการพูดติดๆขัดๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะโอเคต่อไปเราก็จะไปดู enchantment ที่โดน nerf กันบ้างนะฮะก็จะเป็น Control Whip นะฮะ Control Whip นะฮะตอนนี้ก็จะมีการ nerf นะฮะก็ ตอนนี้ damage ทุกอันจะโดนลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเลเวลนะฮะ ก็จากปกติแล้วที่เริ่มต้นก็จะทำ damage อยู่ที่ ยี่สิบ ใช่ไหม ตอนนี้ก็จะทำ damage โบนัสอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะขั้นสองก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสามก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ Control Whip ในช่วงต้นเกมกับท้ายเกมค่อนข้างที่จะลำบากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคต่อไปนะฮะก็จะเป็น Enchantment ที่ถูก buff กันบ้างนะก็จะเป็น Vampiric Soul Stealer นั่นเองนะฮะถามว่าโดน buff อะไรก็คือ buff ปริมาณก็คือเวลาเราไปโจมตีใครก็จะได้เลือดคืนมาใช่ไหมจากปกติแล้วแบบก่อนก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับขั้นใช่ไหมตอนนี้ปรับใหม่ก็จะเพิ่มเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ และ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะทำให้เวลาเราไปโจมตีแล้วเราจะได้เลือดคืนมาเยอะขึ้นนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะสำหรับสายประชิดที่ ชอบแบบป่วนอะไรแบบนี้นะทำให้ มันเวลาเราไปแบบตีเขาอะไรแบบนี้มันจะทำให้เราได้เลือดเยอะขึ้นนั่นเองนะฮะ โอเคต่อไปก็จะเป็น Blazing Bolt นะฮะ Blazing Bolt ถามว่าโดน buff อะไรก็คือโดน buff เรื่อง damage นะฮะจากแบบก่อนก็คือ สี่ damage ห้า damage เจ็ด damage ตามลำดับขั้นใช่ไหม ปรับใหม่มาก็จะเป็น ห้า damage เจ็ด damage และ สิบ damage นั่นเองนะฮะซึ่งข้อดีเลยคือทำ damage สำหรับคนที่เล่นสายป่วนและสายไฟ combo กับพิษในช่วงต้นเกมนะและท้ายเกมมันก็ ถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็จะดีขึ้นนั่นเองถ้าสมมุติเราไม่เจอคนเล่นสาย heal นะถ้าเจอสาย heal ก็ อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่ unit นิดนึงนะ Swordwrath นะฮะตอนนี้โดน buff เรียบร้อยแล้วนะฮะถามว่า buff อะไร buff ในส่วนขนาด hitbox skill leap นะฮะทำให้มันมีโอกาสโดนมากขึ้นนะฮะในขณะเดียวกันก็จะมีการ buff ในส่วนของ damage นะฮะก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะฮะจาก damage ดั้งเดิมนั่นเอง โอเคต่อมานะ เดี๋ยวกลับมาที่ Enchantment กันก่อนนะฮะก็เออผมดูตามแผนที่ผมเขียนไว้นั่นเองนะฮะ ก็คือ Grasp of Rising นั่นเองถามว่าโดน buff อะไร buff ในส่วนของการ slow ในช่วงต้นเกมนะจากเดิมคือ slow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมจากเดิม slow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะปรับใหม่มาก็จะเป็น slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะทำให้ข้อดีเลยคือจะทำให้เราป่วนช่วงต้นเกมหรือจุช่วงแรกได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะสำหรับ Grasp of Rising นะฮะต่อไปก็จะเป็น Enchantment Mana Burn นั่นเองนะฮะอยู่ไหนฮะโอเค Mana Burn นะถามว่าโดน buff แล้วก็โดน nerf ไปในตัวนั่นเองนะฮะ โดน buff อันแรกเลยก็คือเมื่อ Medic ตายนะจะมอบพลังชีวิตให้ หนึ่งร้อย เอช พี จากเดิมคือ แปดสิบ เอช พี นั่นเองนะฮะ ซึ่งข้อดีเลยคือมันจะเหมาะกับสาย combo นินจากับตัวแท้งนะฮะที่ถ้าสมมตินินจาเราเลือดใกล้หมดใช่ไหมเอา Medic ไปตายเราก็จะให้เลือดนินจาได้เยอะขึ้นอะไรแบบนั้นนะฮะส่วนสิ่งที่โดน nerf ไปก็คือ Magic Q นะฮะก็คือจากตอนนี้ถ้า Magic Q ตายจะลด damage ลงจากหนึ่งร้อยก็จะเหลือแค่แปดสิบนั่นเองนะฮะซึ่งข้อเสียคืออาจจะทำ damage เบาลงเพราะเหมือนเขาจะเอามาแก้คนที่ชอบเอาจอมเวทไประเบิดนักธนูนะฮะซึ่งอันนี้ผมทำบ่อยมากสมัยก่อนนะตอนนี้ก็ถามว่ามันยังทำได้ไหม ก็ยังทำได้นะฮะถ้าไม่เจอคน เล่นอาชิดอนที่อัพ Armory บวกกับสกิบวกกับ Enchantment Warrior Trap นะฮะถ้าเจอก็อาจจะเหลือเลือดติ่งหนึ่งนะฮะอาจจะต้องระเบิดสักนิดนึงนะฮะ โอเคสำหรับ Mana Burn ก็ประมาณนี้นะฮะที่โดน buff แล้วก็โดน nerf ไปในตัว ต่อมา Enchantment Secret Tunnel นะ Secret Tunnel ตอนนี้ย้ายการอัปเกรดนะฮะจากปกติอัพที่ Template Level สอง ก็จะไปอัปเกรดอยู่ที่ Bastion Level หนึ่งนะฮะถามว่าข้อดีมันดีไหมบอกเลยว่าดีมากนะครับผมใช้ยอยักษ์ผมใช้กอไก่ล้านตัวเลยนะฮะคือมันทำให้เราเล่นช่วงต้นเกมได้ง่ายขึ้นนะโดยเฉพาะสายซอมบี้นะที่อาจจะกลับมาอีกครั้งนะคือซอมบี้สมัยก่อนจะ ตอนที่ยังไม่มีการปรับอัปเกรดเป็นแบบอัปเกรดแบบ Enchantment นะฮะ ก็คือสมัยก่อนนี่คือแบบเล่น combo กับ สปิริตได้แบบดีมากๆนะฮะแต่ว่าพอเขาปรับมาใช่ไหมมันก็ต้องอัพที่ Template Level สองแล้วคือกว่าจะอัพที่ Template Level สองได้คือแบบโคตรนานนะฮะคือประมาณกลางเกมเราถึงจะได้อัพนะฮะแต่พอปรับมาแบบนี้แล้วคือมันก็จะทำให้เราแบบใช้ได้ง่ายขึ้นในช่วงต้นเกมนั่นเองนะฮะโอเคก็หมดประมาณนี้นะฮะสำหรับในส่วนของ buff nerf นะฮะคือมันก็เยอะประมาณนึงแล้วก็อาจจะพูดผิดไปบ้างก็ขออภัยนะถ้าพูดผิดตรงไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ โอเคต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ระบบการสร้างหรือ พวกระบบที่แบบช่วยลดการสร้างอะไรแบบนี้นะฮะ อันดับแรกเลย Enchantment ที่มีการโดน จะเรียกว่าโดนปรับแล้วก็โดนปรับไปในตัวนั่นเองนะฮะ ก็คือในส่วนของ Enchantment ลดอัปเกรดนั่นเองนะฮะ ถามว่าโดนปรับอะไรนะ ตอนนี้ยูนิตประเภท Magic นะฮะ จะได้โดนลดราคาลดลงจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตอนนี้ เวลาเอาไปใช้กับพวกยูนิตเวทใช่ไหม ราคามันก็จะแพงขึ้นนิดนึงนะฮะ แต่ไม่ได้แพงมากนะฮะ ก็ถือว่าถือว่ายังลดให้อยู่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เหมือนเกมจะไม่ได้บอกนะฮะ ก็คือ การลดราคาการอัปเกรดนะฮะ ซึ่งปกติแล้วแบบก่อนก็คือมันจะลดตรงทองใช่ไหม แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่ มันจะเป็นลดตรงมานานะฮะ จากจากเดิมที่อันนี้คือ spoil ประกอบว่าตอนนี้อัปเกรดทุกอันจะอยู่ที่ สองร้อย นะ ก็มานาตอนนี้ก็ สองร้อย ใช่ไหม ลดอัปเกรดไปก็จะเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ซึ่งถามว่ามันดีไหม มันก็ถือว่าดีพอสมควร เพราะว่า คือมานานะ มันค่อนข้างที่จะหายากมากเลยนะ คือกว่าจะได้แต่ละอย่างแล้วยิ่งเล่นในโหมด สองวีสอง นะ โอ้โห แย่งมานากันฉ่ำแล้วคือคนที่เล่นสายเวทล้วนนี่คือแบบกว่าจะได้มานาคือยากมากเลยนะ แล้วเราไม่ค่อยมีเวลาไปอัปเกรดในส่วนของ Tempest กับ Bastion ด้วย แต่พอปรับมาแบบนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะฮะ โอเค ต่อมาที่เราพูดเรื่องเมื่อกี้นะฮะ เราก็จะมาพูดในส่วนของการอัปเกรดนะฮะ ตอนนี้การอัปเกรดนะฮะ ในเลเวลแรกนะ จะปกติลดอยู่ที่ สามร้อย นะ ก็จะเหลือเพียงแค่ สองร้อย นั่นเองนะ ทำให้เราเล่นในช่วงต้นเกมได้ดีมากขึ้นนะ ถามว่าข้อดีมันดียังไง มันทำให้ deck ที่เล่นสายช่วงต้นเกมง่ายขึ้น ก็ อย่างท้ายเกมแบบนี้ก็จะอัปเกรด Bastion ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าคือ Bastion อ่ะมันใช้ mana ใช่ไหม แล้วใช้ตั้ง สามร้อย คือแพงมากนะฮะ แต่พอปรับให้มันเหลือแค่ สองร้อย ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากเลยนะฮะ โอเค ก็จะหมดไปในส่วนของพวกการอัปเกรดกับ Enchantment แบบลดอัปเกรดอะไรประมาณนั้นนะฮะ ต่อไปเราก็จะไปดูในส่วนของเวทฮิลนะฮะ สำหรับส่วนนี้นะฮะ Healing Wand นะฮะ ตอนนี้ปริมาณการฮิล สูงสุดนะฮะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ส่วน Heavy Healing Whip นะฮะ หรือ Skill Heal Heavy นะฮะ ปริมาณการฮิลตอนนี้จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ก็จะเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะ นั่นหมายความว่าพวก ฮิลปริมาณการฮิลแบบนี้มันจะได้น้อยขึ้นอะไรประมาณ ส่วน Healing Wand ก็จะได้ปริมาณฮิลที่เยอะขึ้นนะฮะ โอเค ก็ในส่วนของฮิลก็จะหมดไปนะฮะ ส่วนต่อมาก็จะเป็น ระบบการต่อสู้และวัตถุภายในเกมนะฮะ ก็อย่างเช่น
ใครที่ชอบยึดป้อมกลางแล้วชอบให้สายฟ้าป้อมกลางมันแบบ
อันดับแรก
ช็อตตรงข้ามรัวๆใช่ไหมตอนนี้คุณต้องคิดผิดคิดใหม่ได้แล้วนะคุณอาจจะต้องบุกอย่างเดียวเลยนะตอนนี้เพราะเราจะต้องบอกลาสิ่งที่เรียกว่าสายฟ้าป้อมกลางสักทีนะฮะเพราะตอนนี้เขาได้ทำการเอาสายฟ้าป้อมกลางออกไปแล้วนะหรือสายฟ้าพิฆาตที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะฮะ โอเคซึ่งในภาพตอนนี้ก็คือขั้นสี่แล้วเดี๋ยวเรามาดู นาทีถัดไปนะฮะผมก็ทำการเร่ง speed ให้เราดูนะโดยขั้นถัดไปจะอยู่ที่สี่นาทีห้านาทีห้าวินะฮะเดี๋ยวเรามาสังเกตกันดีกว่านะว่าจะมีสายฟ้าช็อตป้อมกลางไหมนะฮะเผื่อมีคนสงสัยผมก็ทำการทดสอบมาแล้ว พอ สี่ ห้า ไม่มี ซึ่งมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าคนที่เล่นท้ายเกมยิ้มนะฮะไม่ต้องห่วงว่าป้อม รูปปั้นคุณจะแบบเลือดน้อยกว่าชาวบ้านก่อนถึงสิบนาทีนะตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะฮะคุณก็สามารถขอแค่แท้ง ให้ได้นิดนึงก็ถือว่าคุณก็สามารถมีชัยไปกว่าครึ่งได้แล้วนะฮะตอนนี้
และก็อย่างสุดท้ายนะก็จะเป็นการเพิ่มขีดจำกัดของรูปปั้นนะฮะก็คือตอนนี้รูปปั้นเราสามารถรับ damage ได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า damage นะฮะจากเดิมคือ หกสิบห้า นะฮะซึ่งข้อเสียก็คือป้อมเราจะเสียเลือดมากขึ้นนะฮะแล้วใครที่มันชอบเอาแบบ ป้อมแทงนะฮะคุณก็ต้องระวังนะฮะเผื่อเลือดป้อมคุณอาจจะลดหายไปเกือบครึ่งนะจากปกติที่เลือดคุณอาจจะเหลือประมาณครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะอาจจะตอนนี้อาจจะโดนลดเยอะไปกว่าเดิมนั่นเองนะฮะส่วนข้อดีก็คือเราผู้เล่นอย่างเราสามารถไปตีป้อมตรงข้ามให้แตกง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่ยินดีด้วยนะฮะใครที่ ชอบแบบสายป่วนช่วงต้นเกมแบบอยากทำป้อมเลือดลดเยอะๆตอนนี้ก็ดีใจด้วยนะฮะตอนนี้เขาเพิ่มขีดจำกัดป้อมมาแล้วนะฮะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับปรับสมดุล balance ในคลิปนี้นะก็ถือว่าอาจจะพูดผิดพูดเยอะหน่อยก็ขออภัยด้วยนะแต่ว่าผมก็จะมีคำอธิบายแล้วก็รูปภาพเปรียบเทียบให้บางส่วนอยู่นะฮะก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ทุกคนสามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะซึ่งถามว่าผมคิดเห็นยังไงกับการปรับสมดุลในครั้งนี้นะฮะก็อย่างแรกเลยที่ผม ถูกใจในอัปเดตนี้เลยก็คือ Tower Snap นะที่ตอนนี้ได้ถูกนำออกไปแล้วนะตอนนี้ก็จะเหลือแค่ Sudden Dent ที่ไม่ต้องมี Tower Snap มาป่วนอีกต่อไปแล้วนะฮะ ก็การเอาออกครั้งนี้มันทำให้สมดุลมันค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากแล้วนะฮะทำให้ท้ายเกมไม่ต้องโดนกดดันจากป้อมกลางสายฟ้าพิฆาตอีกต่อไปแล้วนะฮะเราก็มีหน้าที่แค่ฟาร์มแล้วก็ป้องกันอย่าให้ป้อมเราโดนลดเลือดให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเองนะฮะซึ่งมันก็จะเป็นข้อดีสำหรับท้ายเกมค่อนข้างมากเลยนะฮะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการอัปเกรดนะฮะที่ตอนนี้อัปเกรด จากปกติที่สามร้อยใช่ไหมก็จะเหลือเพียงแค่สองร้อยอันนี้ก็จะเป็นข้อดีหลายๆอย่างในช่วงต้นเกมนะฮะที่มันทำให้เราเล่นได้ค่อนข้างง่ายนะฮะต่อไปก็จะเป็น Secret Tunnel นะที่จากปกติที่ต้องอัพ template แล้วไม่ค่อยมีคนใช้นะฮะตอนนี้ก็จะ ลงมาที่ Bastion Level หนึ่งนะทำให้มันน่าจะมีโอกาสได้น่าใช้ขึ้นนะฮะแล้วก็อาจจะไป combo ได้หลายๆ deck มากขึ้นนั่นเองนะฮะ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมถูกใจมากเลยก็คือโมโลไคนะที่ตอนนี้ก็มีการลด skill cooldown skill ให้มันแบบใช้ได้ถี่ขึ้นนะฮะ ก็ถือว่าปรับมาในครั้งนี้ก็ถือว่าดีหลายๆส่วนนะฮะ ถ้าทุกคน ชอบในส่วนของบัฟ เนิร์ฟ อันไหนนะ ก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับคลิปปรับ balance ในครั้งนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ